เสียแคปค่ะ เสียแคปจัดให้ค่ะ
คอนเทนต์ยาวๆเลยคอนเทนต์
แล้วแล้ววันเราเคียง
หายแล้วไอ้แกเทนต์ละลาปะเนี่ย
นี่มีดบ่บาด
เฮ้ยมันเป็นเงินที่โตต้องปีนแล้วดิ
ไปอีพองาน
มันบ่มีมีดอุ้ย ตายบ่อะไร
เอาโยกไหวใจเย็นก็โยกไหว
ค่ะ ค่ะจุลู
คุณน้ำอีกก่อนคุณน้ำอีก รุดแล้ว นี่แหละเขาเรียกชักเยอะชักเยอะ
งานนี่บ่ยังอีหลีวะ
โอ้แม่โคไปเลยเดี๋ยวแม่โค
มันไม่มองจอดแล้วมามันไปเรียน
เอาอ้ายคืนนี้หลีละ
อ้าวโอ้เรามีแผนก อ่ะจัดไปครับจัดไป ทีมงานเราต้องปีน บอกเราไว้บ่ฟังไว้ว่าหันไหม แล้วมึงแล้วแผนกเสียสละเนาะ
<laughs>
แบบนี้ต้องให้เต้นหนาหันได้หลายก็มู
ค่าจูรูเลย เขาลอง
กินข้าวยังพี่นพกินข้าวยัง เดี๋ยวไปนั่งพร้อมกัน เดี๋ยวก็ไปนั่งพร้อมกันไปหมดแล้ว
<laughs>
มันนั่นล่ะ คือบ่เห็นแต่มันหักลงรถปะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ย้ำมึงก่อนนะว่าให้แกตกลงมามันเจ็บป่ะ ให้ย้ำมึงก่อนเจ็บเตียวพี่ดิ มันแกนอยู่ที่ดินไส้
โอ้ ไปทั้งงานเลย
เอางานใหญ่แล้วเนาะ
เอามันสิบ่ล่มทับดำบ่
รถเสียแก็บทะยางมันมีปัญหาครับเนี่ย
จอดถ่ายรูปยัง ถ่ายรูปยัง จอดถ่ายรูปเปลี่ยน จะจอดถ่ายรูปก่อน
เอาเดี๋ยวล้มตรงไหน
โอ้
โอ้ยแล้ว
เอาเทียละงา
มันหักลงหัวรถ
เอางาน้อยออกก่อน
อ๋อเขาก็มาเดินหนาลงมันก็ค่อย
ไปไปไปยุ่งงานนั่นเลย เอาออกงาน้อยก่อน
วู้
เออเออนั่นแหละเอาลงเลยลงเลย
เอาลงมาคนลงมา รถจับดีๆ
ลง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 
รถจับดี
ล่มใส่หัวรถอีกซะ
ลงอีกลงอีก มันลงค่อยๆดอกอ่ะมันว่าขาดอ่ะ โยนมาหักบาทเดียว
ตัวเลย ว้าว โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไว้นิ่งไว้ ลงมาลงมามาเนี่ย
ลงมา
ลงมาเลยมาตัดพี่มาเนี่ย ลงมามาตัดพี่
นี่ละสิ่งที่ต้องการ บอบอมันบ่ได้ลงแห้งบ่ได้ลงแห้ง
เอาเวทีแหลกยูทูบเบอร์
เสียเม่เจ้าเฮ็ดหยังเสียเม่
เฮ็ดดี
นี่แหละสิ่งที่ต้องการเห็นบ่นี่บอกแล้วบอกว่าลงไล่ดำนะลงไล่มันจึงจึงใจแบบนี้
อืม
ตัดตัดออกทีละงามันหนัก
จบงานบางอย่างไว้แน่นอนเลย ไปห้องน้ำกับท่านบอกว่าไม่ไม่ไม่วะ
รับจบ
อันนี้ ดีป่ะเนี่ย
โอ้ยเฮ็ดดีเลยสิ่งที่ต้องการนี่แบบนี้แหละ
เดี๋ยว
คิดคิดคิดมาไว้ตั้งแต่อยู่นั่นอยู่เต้นแล้ว
ว่าต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้เสียสละ
เขาก็บอกอยู่ อ๋อ นี่นี่เสียเมียมาเบิ่งช้าช้าๆได้พาเล่มงาม โอ้ยมา
เจ้าใจฮ้อนโพด
เฮ็ดดีขนาดเลยมาฐานมาฐาน เฮ็ดดีบักสัง
ไม่เขาก็บอกเงินบ่เสียทอม
เฮ็ดดีบักสัง
โอ้ย โอ้ยนึกว่าได้บุญ โอ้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 ย <laughs> ฟาดกันหอดทั้งเครื่องวะเนี่ย โอ้คือแจ้งแถววันนี้ สว่างเลย
โอ้มีคนดังมาช่วยด้วยแล้วนี่
อืม
เอาจริงๆไหม